ซัปโปโรส่งเจ้าเช็คสุภโชคลงมาจนได้นี่ครับ แทนโทยานังกามูระครับนาที 78 ครับ
ลูคัส ไหลบอลให้กับสุภโชค เหลือขึ้นกลับมาครับ มิยาสวะ อาราโนะ พลิกพยายามที่จะหนีของโคไม บอลย่อออกไปซ้าย สุภโชคหนีได้สวยครับจังหวะนี้พยายามที่จะลุยไปต่อ สุภโชค บอลคืนกลับมาซัดกันใหม่ที่โคมิแทงเข้าช่องแล้วสุภโชคซัดขวาหมีติดบล็อก คิมกันทีจะยิงก็โดนขวาโดยโอซามุครับ บอลมาถึงตรงนี้ครับ ยูยาสโนะเปิดขึ้นมา ได้มงแล้วได้ยิงของยูกิโคบายาชิครับ ซัดอีกทีก็ไม่ตรงกรอบครับสุภโชค
จังหวะสวนตูมเดียวของสุภโชคครับ เนี่ยจังหวะ ยิงของยูกิโคบายชิก่อนนะครับแล้วก็ตามซ้ำด้วยสุภโชคครับพยายามจะฟ้องเอาลูกเตะมุมครับ บอลมันติดสายก้อยเอาไว้เองครับ
โคไม ออกไปซ้ายสุดครับที่ลูคัสเฟอร์นันเดส ให้สุภโชคทำทางมาสวยเลยครับดึงบอลของสุภโชคเข้ากรอบสวยเลยครับแล้วเปิดมาดูยังไม่ผ่านครับโอ้โหได้ลุ้นแล้วครับซัปโปโร บอลขึ้นซ้ายครับของซัปโปโร ปล่อยให้สุภโชคได้วิ่งครับลูคัสเฟอร์นันเดส ดวลกับฟุกุดะชิงเหลี่ยมกันตรงนี้โอ้โห บอลออกหลังไปครับ
พยายามไปแย่งบอลจากฟุกุดะเลยครับ
สุภโชคมีตัวเลือกเป็นลูคัส หมุนอยู่คลองบอลอยู่ครับสุภโชคสารชาติ มาเองแล้วออกไปซ้ายให้กับลูคัสเฟอร์นันเดส ไม่ได้ผีผามากครับ สุภโชค ไหลมาไหลมาแล้วทำชิงกันตรงนี้ถึงมิยาสวะหม่งตั้งให้แล้วครับไปถึงกึนฮี
เรียกความมั่นใจกลับมาได้ตอนไหนแล้วซัปโปโร
สุภโชค เล่นกับยูกิโคบายาชิครับ ให้ปาดมายูยาซาโนะเข้าซ้ายซ้ายแล้วปั่นโอ้โหไม่ได้ประตูครับจังหวะยิงของยูยาซาโนะครับ
มันทุกนัด สดทุกคู่ ดูฟรีทั้งฤดูกาลติดตามชมการถ่ายทอดสดเจลีกได้ทาง YouTube Siamsport